ตั้งตี้ดีกว่าตั้งตี้
meeting เลยดีกว่า
ตั้งตี้พัทยา
ตั้งตี้ขี้เมา
บ้านท่านนิวครับตั้งตี้พัทยา
มาว่า
พัทยาเขาอยู่หัวหิน
เอาเหรอเออนั่นแหละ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 
บ้านไม่ว่างฮะ
ตั้งตี้พระรามสอง
ทำอะไรทีละลุงจะไปนอนบ้านเธอเหรอ
พี่พีอยู่พระรามสอง
ลุงขอไปเที่ยวเหรอ
พี่อยู่กระทุ่มแบน
แมนที่ไหนวะลุง
สมุทรสาครสายสี่พุทธมณฑลสายสี่
คนละทางกับเราเนาะ
บางแคบางแคอะบางแค
คนละ
ไกลกับ บ้านลุงเท่าไหร่
คนละโยชน์กัน
ไม่ไกลหรอกไม่ไกลหรอกถ้าอยากไป
คนละโยกกับผมอ่ะ
อะไรเงี้ย
คนละโยกกับผมอ่ะ
อ่อนนุชเนี่ยอ่ะเอาที่ไหนอ่ะพี่บีสองที่
อ่อนนุชใกล้อ่อนนุชเวส
พี่บีอ่อนนุชอีกที่
พี่ผมเจ็บผมเจ็บโอ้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 
ได้กำลังไปอ่อนนุชเอ้ยไม่ใช่อะไรเนี่ย
แปลก
เดี๋ยวใจเย็นมาพระรามสองก่อนช่วยกูยิงก่อน
อุ้ยเลยนะ60
จะไปไหน
เลล่า55ครับ
เบรกวะ
ทำไมเราจะเสียอีกแล้วอะ back site ระวัง
โว้วโว้วโว้
Spike planted.
เดี๋ยวลุงพัดโชว์
Last player standing.
โอ้
เชียร์
เชื่อ
ชิลแมน
อันไหนอ๋อ
It seems these strangers want me dead.
เธอจะบอกว่าฉันจดจ
อยากให้วงวับ
มันน่าจะย้ำปะซื้อนะซื้อ
TRX2 เลยนะ TRX ด้วย
เฮ้ยถ้ามันโดนหนืดบอกหน่อยได้ปะเดี๋ยวผมจะ skill เผื่อ combo ได้
ได้ครับ
มันหนืดช้านะอ๋อช็อตติ้ง
เออนั่นน่ะดิ นั่นเนี่ยมาอีก
เฮ้ยมันมันขึ้น
เฮ้ย อุ้ยมันทำไมสแปมช็อตตี้
โดนแล้วพี่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอ้าวหายไปแล้ว
มันแวนด้าอ่ะ
ใช่ลุงมัน Vandal เลย
อุ้ยยิงหัว
สวยอุ้ย Vandal ตกเอาไปโยนทิ้งเลย
เพื่อนมันมา
ตกใจ
เลย
ตกใจ
เราไม่มีปืน
จริง
ชิบหายแล้วพี่ไอ้ขอปืนหน่อยครับแมงสาบตัวหนึ่ง
ทุกสิ่ง
ครับ
อุ้ยก็โดนอยู่แล้วเนี่ย skill แต่ไม่ตาย แอบมา
Time to explode.
เอ
มาเอ เฮ้ยปิงปิงปิง มันเลย
แม่งยืนบนบอเลยบูทอ่ะ อุ้ยอุ๊ย
ใช้วอลบอกไปแล้วใช่ไหม
อุ๊ย ใช่ใช่มันรอแล้ว
โอ้ my god
ระวังโรเทต
พูดไม่ฉันต้องการเธอจำพาตัวเองไปแล้วมัน
ดักรอได้ไม่เป็นไร
Gone here.
พาตัวเธอเอง
เฮ้ย
อยู่ขวา
สแกน cover cover
ไม่ใส่
มีโคบอีกตัว
เอกันไหม
โผล่ไปเจอโคบ
เป็นอย่างที่คิดไว้ ไอเกโคโดนไป80
สโมกละ
ไปลงอ้อมหลัง ยิงชิว
แผ่นแล้วแผ่นแผ่น เปิด
30 seconds left.
อยู่ขวา
แผ่นเปิดแผ่นเปิดแผ่นเปิด
Planted.
อยู่ขวาผมตัวหนึ่งตรงนี้
อยู่ขวาสอง
ๆเออได้ซ้ายสอง
Enemy remaining.
อันเดอ
สวยลงสวยลงกดไป
อันเดอร์ สวย
แวว nice
โผล่ไปจะไปช่วยยิงเจอโคบ
ไม่เป็นไหนที่คิดไว้
No fight. Too far. I'm too far.
This party's just begun.
ไปครับ ชนะแต่จน
นี่มาเอแน่รอบเนี้ยเขาบีไม่ได้
นะ
ลุง AFK
ยังอยู่ยังอยู่ดีคุยแป๊บ
Let's flush them out.
ยังคุยงานอยู่เลย
ก็ไก่จังอะ
ระวังมันวอลบูเนาะ
เข้าแล้ว
เรียกไปไม่มาเก่า
ลงไป
อุ้ย
อุ้ย
ได้เลยวะ
ไม่โดน
ยิงไม่ได้เลย
เจน่าไหล back site นะ
Spike planted.
โอ้เลน่ามันยิงไวมาก80เลน่า
Last player standing.
เอาดิ
อึบเอ้ย
Thrash isn't done with you.
โอ้โหจังหวะ
Please do not mistake my smile. I take this all very seriously.
ขอปืนหน่อยครับพี่ไอ
I need this.
และนายคุกคือคาไป เราจะไม่อยู่ข้างกัน ในทุกวันสำคัญ ผมทำได้แค่คิดถึง
Let's make them dance.
ขอให้เธอเจ้ารับฟัง ต้องจากกัน
อีกแล้วอ่ะ
เออีกรอบหนึ่ง
แม่งไม่ไปไหนเลยอะ โบ๊ะไปแดก เอาช็อกน้ำไปแดกอีกหนึ่ง
อยู่ไหน
เฮ้ยระวัง
กำลังไปกำลัง
เฮ้ยมิดนะฮะเสียง
ใช่
I don't think so.
เฮ้ยมันวอ
เฮ้ยมันวอมันวอ
วอวอจะโดดข้ามลุงลุงดูระวังซ้ายนะ
เสกเสก
Enemy A.
ลงมาแล้ว
มันเสียสโมกไปแล้วเนอะ
โดนได้ป่ะเรา
ไปหมดแป้วอุ้ยมันยังนั่งแอบกันอยู่
อยู่ไหน
เข้ามาเข้า
ฉันตาถั่วเหรอ
โอเค
30 seconds left.
พี่ปืนผมอยู่ข้างหลังนะพี่นิว
โอ้โหอยู่นี่ละ เข้าซ้ายแล้วแพนละ
นี่ผมก็ลง
โคกับเจโกอยู่นู่นละ
One enemy remaining. You had your fun. Spike planted. One enemy remaining.
น่าจะเมนปะมันปล่อยลูกมาไม่ชัวร์
ฉันตาถั่วจริงด้วยค่ะคุณพี่
เมน
เอาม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 า
อยู่ลุงกำลังอยู่
โอ้
ครับ
อีกจะขังเหรอ
Thanks. Shame. I love explosions.
No then, papaya. If you compromise your position, you hand them a free kill.
Get out of my way.
อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ โดนขาเจ็ต
เอ้ยไม่ไปที่อื่นเลยเหรอ
อุ้ยโดนยิง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
คิดถึงเธอแค่ไหน
แบ็คไซด์
อุ้ยโอ้โห
Spike planted.
เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดน
ไหนวะ
อุ้ย
เฮ้ยโมกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
Player
มันยิงไม่ได้ได้ไงอะไรฟ้ามาอยู่ตรงหัวไม่ใช่
เฮ้ย
Flawless.
โอ้โห
โอ้ยไอสัตว์
กลางอากาศของแท้
โอ้เดี๋ยว มันแบกจังวะ
โอ้โหเจ๊โดนขา127
But you don't always get what you want.
พี่ไอขอการเดียนหน่อยครับ
ไม่รู้พี่เอาอะไรมา
ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณครับ
พี่สุ่มมา
ลองนะลองนะลอง
มาเร็วมากนะพี่พี
ไม่มาเงียบจัดเลย
เฮ้ยรู้ดีจังวะ
นั่นแหละทีนี้ก็ไปนู่น
ไม่กล้าวิ่งมิดเลยว่ะ
แอนติ้ง
แล้ว
Spike planted.
ตัวครับลุง
มีหิวปะ
โอ้โหมันดักดักซ้อนดัก
ไอโก้60
เวท
โอ้โห ขวา
Last player standing.
ผ่านมาวันแท็บเลยเว้ย
โอ้ โหโคตรแถบโคตรไวอ่ะ
Missiles away.
เจ็ดเฮเว่นนะครับ
เอ้ยกระโดดมายิงใจกล้าจัด
เจ๊จะเวอร์
โอ้ my god
ดับเชลีฟได้หนึ่งครับมาทุกคนมีตังค์เหรอ
ผมครับ
We'll bring it back.
มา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 
โอ้โหโคบ้าครับ
โอ้โหแม่เข้ามาต่อ
Last player standing.
เฮ้ยโอ้โห
You will not kill my ally.
เออ
โอ้
Spike planted.
อุ้ย
แม่งเกิดขึ้นมาต่อ
แม่โคตรไว
เสียงแม่งโคตรเราใจอ่ะแพมแพม
ลุงขอรายงานหน่อยครับ
ไกอานี่ดับมี
ครับ
เฮ้ยโอ้โหเราแบบ ลุงเล่นข้างบนไม่ได้แล้วว่ะต้องไปเล่นข้างล่างละมันมีตัวเคลียร์แท็บแล้วเอ้ยเคลียร์สแกนละ Gekko มัน
ไม่มา
สแกนไม่ถึง back site อยู่แล้ว
ดีระวัง
อยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยอุ้ย
บี
โหยากจัด
เข้าแล้ว
Spike planted.
ทันที่เดิมเลย
มีโทนมี
เอโซน่า
อยู่ใน site ตัว เอ้ย
Locating targets.
เฮ้ย โอ้โหไปกด140โลมาก โอ้น่าจะหิวอ่ะ อยู่ใน site หมดเลย
Bomb buddy out.
ระวัง under นะ
เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้โห
โอ้ไม่ได้
Last player standing.
มันเล่น
นี่มันกระจายตัวดีจัดเลย
เออ มันเล่นกันแบบโอ้โห
มึงก็ไปแข่ง
Paint? Check.
เล่นกันเนียบจัง
Check. Brakes?
มันตีห้าเลยแหละ
เรื่องราวมากมายร้อยพัน
เฮ้ย โอ้ไม่ทันปาเน็ตดักได้ปะ
ได้ได้ได้
มันเล่น
ตามมา
มิดแบบช้ามากอะพีกอะ
Get out of my way.
กูต้องได้บ้างละ เฮ้ย ไม่ได้เลยเหรออืม
อืม
117ออมเสก
สวยลง
โอ้แผนนี้ไม่ work ป่ะ
Last player standing.
อ๋อ สวัสดีครับกาฟิล
Spike planted.
ดูได้แต่เล่นไม่ได้ใช่ไหม
โอ้
Cover going out. Shadows traveling.
อุ้ยมันไปไหนวะโอ้ยแค่120
They demand a fight. Who are we to disobey?
โอ้ยโทษ
อ้าวพี่ไอหลุด
ปักหลุด
ฮะอะไรอย่าง
พี่ไอหลุดพี่ไอหลุด
You just want somebody.
ยืนนิ่งพร้อมกับขวานของเขา
มาบีครับ
เฮ้ยแต่เอก็มีนะ
เฮ้ยมันเดินยิงเลยเว้ย
ดิ้งหัวดิ้งหัวครบ
โอ้
โอ้โห
เยี่ยมกระโดดมา
ดูเสียงมันดิ
ครบน่าจะได้เสกอยู่ละเลือด101
แผ่นเอ
อืมโอ้โหมันจะไม่
Spike planted.
ผมนอนโรงเรียนพี่ไอโยดอุ๊ยไปนอนแล้ว
เอออะไรอ่ะ
สู้
Last player standing.
Okay. ขอให้
ผมมันเข้าทุกทิศเลยเว้ย
แม่งถล่ม
สามไปเอา393
อ้าว
Last round before the switch.
ดีคอนเนคอีกแล้ว
You want to survive? Bring the right gun.
ได้กลับมาเชื่อมต่อละอ้าวแล้วเสียง
เสียงเข้าตีอะ
ไม่หลุด
มาเชิญออกก่อนได้ไหม
เชิญออก
ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาออก
ให้ออกก่อนเตะเลยไหมล่ะไอต้องออกจากตี้ก่อนนะ แล้วก็ขอเข้ามาใหม่
ก็ไม่รู้โดนแบนหรือเปล่าโดนแบนไหมสโมกนี่
โอ้โหอะไรวะน่ะ
Oh yeah! Monster on the loose!
แย่แล้ววะ
สโมกหลอก
หลังลง
อุ้ย
You will not kill my ally.
Last player standing.
เฮ้ย
นี่เจ้าของรหัสเข้า
Switching sides.
Killing them is easier than all this regular business.
มีคนเข้ารหัสแป๊บอ๋อ
จัดโพสต์แบนเต็มระ
มีคนเข้ารหัส
มาแล้วลุง
อ่าโอเค <laughs> ไอ้กาฟิลบอกไอโยนอ่ะ
โอ้วันนี้หนูไม่ยิ้มไม่ค่อยโดนเนี่ยลุงหนูเพิ่งตื่นด้วยเพิ่งมา
ทั้งตี้อ่ะยิงไม่มีใครยิงได้เลยนี่ไงล่ะ
จะเข้าแล้วบอก
วอลปะ
ใช่มีวอลเฮ้ยแต่วอลมันแบบแปลก
ระวังเนีย
บอลเล่นเองบอก
โอ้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 
วอลแบบลึกมากอะ
อยู่ tower ตัว
tower หนึ่ง
แม็กไซด์โคบครับ
There.
tower เดิน
30
ก็อย่างเยอะ
ซ้ายตัวโอ้ยยังไม่โดนหัวว่ะ
50วิพี่
เอ้ยเลิกมา
สวยสวย
ระวัง tower
tower อุ้ยหันไปยิงไม่ทันเจ็บอยู่ tower หนูไม่ได้ smoke tower ไงหนู smoke เล่นไก่เกียวขวา tower สองเลย tower สองระวัง CT นะน่าจะมีตัวไป CT
30 seconds left. One
โอเคโอเค
enemy remaining.
เดี๋ยวเรามากัน
เฮ้ยเอ้ยนายเจอสวยน่ากลัวมาก
โหด
Take aim, then fire. Let's not complicate it.
ลุงขอปืนหน่อยครับ
เอาปืนอะไรออกเดียวเหรอ
ใครมี skin Guardian เอ้ยบุตรมี
บูลด็อกบูลด็อก
บูลด็อก
บูลด็อกบูลด็อกบูลด็อก
มีครับ
บูลด็อกพาด
ผมมีแบ็คแมมบ้าผมมีแต่แบ็คแมมบ้า
เอ้ skill
อุ้ย
อุ้ยติดลุงปะวะ sorry
เอ้ยมีตัวไม่โดนได้ไงอ่ะครบอยู่มีนะคาติก
มีเสกตัวนั้นอย่างเงี้ย
ยิงล่อ
โดน
บายซื้อด้วย
80
ระวังโยกกลับมาอยู่เหมือนเดิมโยกได้
เอาไงดี
จบเอง
อยู่นี่อ่ะไอ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยแม่งวิ่งล่ออ่ะแม่งแผนแม่งเยอะ
ผมบอกแล้วว่ามันต้องอยู่
เชี่ย
แม่ง
I hit them with explosives, then you go in. No la vayan a cagar.
หลับ
แผนแม่งเยอะ
Focus now. Eyes off me.
โดนให้ก่อนได้
มีโดนสองอัน
Drone going out. Drone is down.
Deploying drone.
อุ้ย ให้สมองบอลกันดีกว่าออกอย่างนี้แม่ง ยิง
โอ้สองตัว
โอ้โหคมจังวะ
Spike down A. Last player standing.
120เสก
Adios. Grenade is live.
Match point.
Shadows, they will hide you.
แมตตาบอย แมตตาบอย โอ้โห ซื้ออันนี้ไว้ดีกว่า
ฮัลโหลนี่ไหมพี่ไอ เงียบกริบรอพี่
เอ้า
ข้างเหรอ
โอ้โห
ดันออกมา
Last player standing.
Enemy down.
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห
กลับไปลบศูนย์ เหลือศูนย์แต้ม
อะไรจะขนาดนั้น โอ้ อืมอืม โอ้โหโอ้
โอ้ยคนจะสอยลุงกากา
28